นะคะทุกๆคนวันนี้เราจะมาให้หวยรัฐบาล วันที่ สิบหก เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สิบบนตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้สิบบน หวยรัฐบาลนะคะ ให้ครั้งแรกนะคะในนี้ เป็นแนวทางนะคะ การพนันมีความเสี่ยงนะคะ ตัวนี้แค่เป็นการ แนวทางนะคะ ตัวเลขนะคะ นะคะ ตัวนี้มาดูกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเขียนให้นะคะ เด่นของเขานะคะ สามตัวนะคะ สามตัวสามชุดนะคะ ตามนี้ เจาะให้นะคะ ตัวนี้หวยทูบของเรานะคะ สามตัว หวยทูบนะคะ หวยทูบก็มาดูกันเอา เดี๋ยววางลิงก์ไว้ให้นะคะ ใต้คลิปนะ จับเอานะคะ เลขมันใกล้เคียงนะคะ ตัวนั้นนะ จับเอากันได้เลยนะคะ เจาะให้นะคะ เจาะเด่นๆนะคะ นะคะ ตัวนี้ก็จับวินกันได้เลย สิบคนเนี่ย จับวินกันได้เลยนะคะ จับวินก็จะได้สิบห้าชุดนะคะ ใครวินไม่เป็นก็บอกมานะคะ งวดหน้าเราจะวินให้นะคะ ตัวนี้เราจับเด่นให้นะคะ แปดชุด คัดมาแปดชุดนะคะ ตัวนี้ แปดชุด แล้วก็จะมี กันนะคะ ตัวนี้แหละ ตัวนี้มันเลขเหมือนกันมาก ตัวนี้ทุกคนอย่าลืมนะคะ อย่าลืมเลขตัวนี้นะคะ ใต้คลิปเราจะมีลิงก์ให้ดูมันมาจากไหนนะคะ ตัวนี้ หวยทูบนะคะ เต็มๆเลยค่ะ ตัวนี้หวยทูบ เต็มๆเลยนะคะ ตัวนี้เลย เต็มๆเลย นะคะ ตัวนี้เนี่ยสายลากนะเราให้ลากไปตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สายลากนะคะ นะคะ ตัวนี้ลาก นะคะ ตามนี้นะคะ เรามาดูหลังหวยออกนะ หวยรัฐบาลนะคะ เราวิเคราะห์ เอ่อ เราแนวทางนะคะ แนวทางหวยสูตรนะคะ ตัวเนี้ย ไม่ใช่วิเคราะห์หวยสูตร แต่เป็นตัวนี้เป็นหวยทูบนะคะ ตัวนี้หวยทูบ ตัวนี้หวยทูบ แล้วเราจะวางลิงก์ไว้ให้มันมาจากไหนนะคะ นะ ท้ายนี้ฝากขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ เป็นแนวทางการพนันมีความเสี่ยง ผิดถูกประการใดเราขออภัยนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกัน เล่นพอหอมปากหอมคอนะคะ นะคะ การพนันอยู่คู่กับเรามาช้านานนะ ใครจะว่ายังไงก็ ทุกวันนี้นะคะ ไม่มีใครไม่เล่นแล้วค่ะ ออกไปนี่ก็ลอตเตอรี่แล้วค่ะ ใบสองใบต้องจับแล้วนะคะ นั่งกินบุฟเฟ่อะไรอยู่ก็มาแล้วนะคะ สองคนสามคนนะคะ นะ ไม่เชื่อไปนั่งกินดูนะคะ มาจริงๆค่ะ นะคะ ราคาเท่าไหร่เราไม่บอกนะคะ นะ ราคาเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ เขาขายเท่าไหร่นะ อืม เราไม่พูดมากนะคะ เจ็บคอนะคะ นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้โชคดีเฮงๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย